สวัสดีครับ วันนี้จะมาทดสอบก่อนส่งนะครับปืนสั้นอัดแก๊สมือสองนะครับ เป็น 2 ตัวที่เพิ่งลงไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว จะทดสอบก่อนส่งให้ดูนะครับพอดีว่ามีลูกค้าสั่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่รีวิวไว้นะครับ มีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ แต่ว่า มีอีกท่านหนึ่งสั่งก่อนนะครับเลยได้ส่งไปก่อน ลูกค้าไม่ได้เอารีวิวก่อนส่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่ 28 นะครับ ใช่ไหม26 27 ครับ วันนี้วันที่ 27 เนาะ ก็เดี๋ยวทดสอบก่อนส่งให้ดูนะครับ มี 2 ตัวนะครับนี้ขายหมดละ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของการ ส่งนะครับ แก๊สไม่ลงไม่ซึมนะครับ อันนี้ 191 นะครับ ส่วน Glock 19 เนี่ยจะมี2แม็กนะครับ ไม่รั่วนะครับ แล้วก็อีกแม็กหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มที่ 191 ก่อนนะครับ กระสุนประมาณนี้นะครับ 2 4 6 8 นัด ตัวนี้ลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ หมดแล้วนะครับลูกหมด โอเคนะครับตัวนี้ ตัวต่อมานะครับเป็น Glock 19 นะครับ ขอเริ่มที่แม็กสีดำก่อนนะครับ กระสุนประมาณนี้นะครับ 2 4 6 นัดนะครับ ต่อนะครับครบ เห็นเนาะ เมื่อกี้เห็นเหมือนลูกไหลหรือเปล่าน่าจะเป็นเพราะลูกนะครับ เพราะว่าคราวนี้พอดีว่าใช้กระสุน ลูกค่อนข้างเล็กนะครับอันนี้ แต่ว่ากระสุนที่สั่งไปจะเป็นขนาดสีขาวนะครับ ปกติ นี่นะครับ 2 4 6 7 นัดนะครับแม็กนี้ โอเคนะครับ โอเคเนาะทั้งหมด 2 กระบอก 3 แม็กนะครับ ทำการจัดส่งให้นะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ในปีนี้นะครับน่าจะส่งแค่นี้นะครับ เป็นชุดสุดท้ายครับแล้วก็ปีหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีมาใหม่เรื่อยๆเนาะแล้วก็คอยติดตามด้วยนะครับคราวนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ